ข้าวโพดอบเนย ตบมือหน่อยตบมือหน่อยค่ะ ของโปรดเลย เรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่าไหมคะ มีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ นี่เลยที่สำคัญเราต้องมี corn corn ภาษาไทยเรียกว่าข้าว ข้าวโพดสีอะไรคะ สีเหลืองสี yellow วันนี้เราเอาเมล็ดของข้าวโพดมาทำเมนูแสนอร่อย คือข้าวโพดอบ เนยอ่ะ นี่เลยอุปกรณ์มี เนยเด็กๆพูดตามครูจอมเนย เนย เนยมีรสชาติเป็นยังไงนะ ใครเคยชิม ใครอยากชิม โอเคค่ะ เดี๋ยวลองให้ชิมนะคะ เป็นไงคะสกาย หวานหรือเค็ม หวานเหรอคะ อ่า สกายบอกหวาน เนย มันมีรสชาติเค็มนะคะ อันนี้เนยไหนเด็กๆลองดมดูสิคะ หอมไหมคะ อะไรที่ หอมไหมคะ อ่ะน้องพีดมดูสิคะ หอมไหมคะ หอมเนาะ แล้วก็ นี่เลยขาวๆ อันนี้คือน้ำตาลทราย พูดตามครูจอมค่ะ น้ำตาลทราย ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ ชู sugar sugar น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีนี่เลย นมสดคาร์เนชั่น หอมเพิ่มความหอมมัน เพราะว่าข้าวโพดของเราก็มีรสชาติแบบนี้ให้เราจะให้เด็กช่วยกันแกะข้าวโพด อ่า แกะยังไง เราต้องเอาเปลือกออกไหมคะ เอาเปลือกออกด้วยเนาะ อันนี้คือเปลือกของมันนะคะหุ้มไว้แบบนี้ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ข้าวโพดมันจะเรียงเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ
กินไปแล้วแม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกิน
ให้เด็กๆแกะใส่จานของตัวเอง โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแจกจานให้เด็กๆนะ
อันนี้ของใคร
อ่ะ วิกกี้ใจเย็นๆลูก อ่ะ วิกกี้ เอาจานนู้นก่อนลูก เอาจานนู้นก่อน โอเค อ่ะ ออมทรัพย์ เกือบเนี่ย ได้อันเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วเป็นสีอะไร เหลืองเข้มๆใช่ไหมคะ ตอนมันยังไม่สุกมันจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆคุณน้อยขอยืมแป๊บนึงค่ะ นี่เด็กๆเห็นไหมคะ สีมันจะต่างกันนิดนึง อันนี้มันจะยังไม่เข้ม อันนี้มันสุกแล้วมันก็จะสีเข้มอ่ะ โอเคค่ะ อือหือ อ่ะ อันดับที่หนึ่ง
ไม่ใช่บัวด้วย
เราใส่เนยลงไปก่อน
ไม่ใช่บัว
อ่ามิกกี้มาค่ะ
ไม่ ใช่บัว
มิกกี้มาค่ะ
ก็จะให้เรื่องทำ
อ่ะ โอเคค่ะ มิกกี้เดินอ้อมมาทางนี้ลูก สกายนั่งสวยๆ นั่งสวยๆก่อนเดี๋ยวผมให้ทำนะคะ อ่า
อ้อม
อ่ะ
มาตรงนี้
เนย
เธอก็จับเอาเอง
อืม
ใช้ในไหน
ใส่ลงไปในข้าวโพดค่ะ ใส่ลงไปในหม้อข้าวโพด กี่ตักได้ไหมลูกอันนี้ใช่ไหม อ่า ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวผมช่วย อือหือ เก่งมากอ่ะ
จอมเอาด้วย
ใส่อีกนิดนึง ใส่เยอะๆก็อร่อย
อกด้วย
อ่ะ ใส่อีกนิดนึงค่ะ โอเค ลงไป อ่า เสร็จแล้วไม่กี่คนก่อน เอานี้วางค่ะเอาช้อนวางอ่ะ
จอมเสร็จแล้ว
คน คนข้าวโพด
เสร็จ
คนแบบนี้ค่ะ คน อ่า โอเค
เด็กก็แล้ว
อ่า เก่งมากเลย พอเราใส่เนยเสร็จแล้ว เราก็คน คนเนยให้หอมหอม อืม
หอม
หอม เสร็จแล้วเรานี่ค่ะ ตักน้ำตาลใส่นะคะ
เอาด้วย
น้ำตาลใส่นะคะ
ไม่นั่งไม่นั่ง
โอเค
แต่นั่งตรงนี้
ใส่อีกนิดนึง
เก่งมากเลยไปค่ะ
เก่งมากขอบคุณค่ะ
นี่เสร็จ
อ่ะไอชี้มาช่วยใส่น้ำตาลด้วยค่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะจอมเอาด้วยใส่น้ำตาลเอาด้วย
ครับครับครับ อ่ะ
นี่เกจะใส่น้ำตาล
โอเคค่ะ มิกกี้ใส่ช่วยใส่เนยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ชี้ใส่น้ำตาลค่ะ ช่วยใส่น้ำตาล
เลย
โอเค คุณหลอมคนเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า น้องทีมาครับ น้องทีมา น้องท
พร้อีมครับ
อ่า น้องทีน้ำตาลใส่อีกครับ น้ำตาล น้ำตาลไหนน้ำตาล อันไหนน้ำตาลครับ อันนี้น้ำตาลครับ โอเค ตักน้ำตาลใส่นะ โอเค เก่งมากเลย ขอบคุณค่ะไปนั่งรอก่อน
ไม่กินด้วย ไม่กินด้วย
ไปนั่งรอ มิกกี้รอแป๊บหนึ่งค่ะ ออมซับมาค่ะ ออมซับมา น้องทีนั่งลงก่อนนะครับ ใส่น้ำตาลนะคะ โอเค น้องทีนั่งดีๆลูก น้องทีนั่งดีๆครับ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปมิกกี้
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปมิก
อ่ะ สดคาร์เนชั่นลงไปหอมๆ
อ้าวน้องมือน่ะ
ว้าว สกายนั่งให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
ห้ามีอี
อ่ารีหวาเทนมนะคะ
มีนะ
รีหวาจับค่ะ สองข้าง อ่ะเทลงไป
ดูนะให้มิกกี้
โอ้ อ่ะเทเองสิคะ
วัด
เก่งมาก โอเค ขอบคุณค่ะ ยูนิคมาค่ะ
ต่อไปมิกกี้
ยูนิคใส่นมค่ะ น้ำตาลใส่
ไม่ถึง
โอเค พอค่ะอาย ขอบคุณค่ะ อร่อยจริงๆ ดูทีดิ อ้าว มิกกี้ หมดแล้วเราจะไปฝากป๊าป๊าได้ยังไงเนี่ย เอาไปทำเอา เอาไปซื้อแล้วก็ไปทำที่บ้านกับป๊าป๊าได้นะ โอเคไหมคะ
รู้จักที่ยายใหญ่
เอายายๆ โอเคค่ะ อร่อยไหมมิจ๊ะ
กายอร่อยไหมคะ
ง่าย easy แต่ว่าอร่อย
สกายอร่อยไหมลูก
พี่เก๋เอาให้มาม่ากับป๊าป๊า มามี่
เอาอีกไหมลูกน้องเทียอีกไหมครับมา
Yummy.
ง่ายๆแต่อร่อย ไม่ต้องทำยาก อืม
ออมอร่อยไหมคะ
ออม ออมเรียบร้อยมากเลยเออดูนะ
ยูนิคอร่อยไหมคะลูก
อยู่นี่อร่อยไหมคะโชว์นิ้วหน่อย เออโอเค ไอ
อายอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ น้องที very good yummy
ยำเม
โอเค มิกกี้อร่อยไหมคะ
อร่อย
สุดยอดไหมคะ
สุดยอด
สุดยอดเล
ยำเม
ย yummy.
ถูกแล้วค่ะ